นี้
高考就要落幕了，让我们共同期待第一个出现的考生。
กำลังจะจบลงแล้ว มาร่วมกันรอคอยเถอะ นักเรียนคนแรกที่ออกมา ดูเร็ว นาฬิกาเจียงเฉิน นักเรียนออกมาแล้ว ทำไมเป็นเขาล่ะ
怎么是他？不好意思啊，让一下。
ขอโทษนะขอหลบหน่อย
同学你好，我是都市频道的记者陈杰，
สวัสดีเพื่อนนักเรียน ฉันเป็นนักข่าวจากช่องเมือง นักข่าวเฉินเจีย ขอถามคุณในฐานะคนแรก
请问你作为第一个出考场的考生，感觉如何呀？
ที่ออกจากห้องสอบ รู้สึกยังไงบ้าง ที่แท้คือคนที่ชนฉัน เป็นพี่สาวนักข่าว ก็โอเคนะ ได้ยินมาว่าปีนี้ข้อสอบ
据说今年的题目难度非常高啊。
มีความยากสูงมาก ไม่ไม่ไม่ ข้อนี้ยังง่ายเกินไป เป็นไปไม่ได้ ล้อเล่นใช่ไหม นักเรียนคนนี้พูดเก่งจริงๆแล้วคุณคิดว่าคุณจะได้คะแนนภาษาไทย
那你估计你语文能考多少分？
สอบได้กี่คะแนน นอกจากการเขียนเรียงความ ที่เหลือเต็มคะแนนเลยใช่ไหม เต็มคะแนน
满分？这人谁啊？
คนนี้ใครกันทำตัวบ้าๆแบบนี้
这么狂！
คะแนนเต็มในภาษาไทยไม่เคยได้ยินมาก่อน
满分闻所未闻，绝对是个学渣，在这乱。
ชัดเจนว่าเป็นนักเรียนที่ไม่เก่ง พูดมั่วอยู่ที่นี่ ขอโทษขอโทษ ฉันต้องเตรียมตัวสำหรับการสอบบ่ายนี้ ขอหลบหน่อย ให้ ปีนี้ภาษาไทยยากเกินไปแล้ว ซูหมิงอยู่ไหน
吗？
เขาส่งใบสอบไปตั้งแต่ก่อนแล้ว คาดว่าคงยอมแพ้แล้ว การสอบครั้งแรกอย่างเป็นทางการจบลงแล้ว ขอแสดงความยินดีที่เจ้าของระบบสอบเสร็จแล้ว ได้รับคะแนนสะสม ยี่สิบ คะแนน ยี่สิบ คะแนน จะทำอะไรได้บ้าง หนึ่งคะแนน แลกเป็นเงิน หนึ่งร้อย ล้าน ถ้างั้นฉันมี ยี่สิบ คะแนน จะไม่สามารถแลกได้หรือ ยี่สิบเก้า สวัสดิการสำหรับมือใหม่ เจ้าของระบบสอบครบทุกสนาม จะสามารถทำให้คะแนนที่ได้เพิ่มเป็นสองเท่า ก็เท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้าน ขอให้เจ้าของระบบอย่าจำกัดอยู่แค่เรื่องเงิน ระบบนี้จะช่วยเจ้าของระบบให้กลายเป็นมนุษย์ระดับเต็มที่ในทุกด้าน ฉันไม่เชื่อหรอก จะมีอะไรที่มีค่ากว่าทรัพย์สิน หนึ่งหมื่น ล้าน หรือของที่มีประโยชน์ เจ้าของระบบจะรู้เมื่อสอบเสร็จ ดี ทำไมคณิตศาสตร์ปีนี้ถึงยากขนาดนี้ นี่ไม่ให้โอกาสนักเรียนปีนี้ ให้ทางรอดหน่อยนะ อีกแล้วเหรอ คุณครูฉันเขียนเสร็จแล้ว ฉันจะส่งใบสอบ ซูหมิงเขียนเสร็จแล้ว
这就写完了。
การสอบคณิตศาสตร์จบแล้ว ยังมีเวลาอีกหนึ่งชั่วโมง ไม่สามารถส่งใบสอบได้ ฉันเขียนเร็วขนาดนี้ ส่งใบสอบเปล่าตั้งแต่ตอนนี้ ดูเหมือนว่า คนนี้คงอยากสอบซ้ำแล้ว นักเรียนคนนี้ ไม่ใช่ว่าฉันจะพูดถึงเธอนัก ข้อนี้ยากจริงๆ แต่การสอบแอดมิชชั่นนั้นสำคัญมาก เธอไม่ควรยอมแพ้ตัวเองก่อนเวลา
哎，
นักข่าวเฉิน
记者，
นักเรียนตัวน้อย
小同学啊，你又是第一个出考场。
เธอเป็นคนแรกที่ออกจากห้องสอบอีกแล้ว เธอวันนี้เช้า
你今天早上第一个出考场，语出惊人，现在全网都在讨论你。
คนแรกที่ออกจากห้องสอบ คำพูดน่าตกใจ ตอนนี้ทั้งโลกออนไลน์กำลังพูดถึงเธอ จริงเหรอ อืมเพราะว่า
嗯，
ข้อสอบภาษาไทยในปีนี้
今年的语文考题难度很高，但你偏偏说简单。
มีความยากสูงมากแต่เธอกลับบอกว่ามันง่าย ตอนนี้มีหลายคน
现在不少人都在认为你在哗众取宠啊。
กำลังคิดว่าเธออยู่เพื่อดึงดูดความสนใจ หรือว่าเธอกำลังดึงดูดความสนใจอยู่ รอผลสอบออกมาก็จะรู้ ฉันชื่อซูลู่ ทุกคน อย่าลืมติดตามผลสอบของฉันนะ เขานี่พูดเก่งจริงๆ หรือว่าเขามีความสามารถจริงๆ ฉันคิดว่าเขาคงอยากจะใช้กระแสสอบแอดมิชชั่นเพื่อเป็นคนดังในโลกออนไลน์
刚刚的数学卷子也被誉为十年来全国最难的卷子，
ข้อสอบคณิตศาสตร์เมื่อกี้ ยังถูกยกย่องว่าเป็น ข้อสอบที่ยากที่สุดในประเทศในรอบสิบปี เธอเป็นคนแรกที่ออกจากห้องสอบอีกแล้ว
你又是第一个出考场的，请问你如何评价呀？
ขอถามว่าเธอมีความคิดเห็นอย่างไร ง่าย งั้นเธอคิดว่าจะสอบได้ เต็มคะแนน เขาคิดว่าเขาเป็นใครกัน อีกแล้วที่ได้เต็มคะแนน แน่นอนว่าเขากำลังพูดเกินจริงอยู่ นักเรียนซูหมิง ฉันต้องเตือนคุณ สิ่งที่คุณพูด แต่จะถูกจดจำโดยประชาชนทั่วประเทศ ที่จะจดจำ ฉันเป็นคนแบบนี้ ไม่เคยโอ้อวด พูดแต่ความจริง ส่งข้อสอบ ยินดีด้วยเจ้าของที่ทำการสอบบรรลุผลสถานศึกษาแถวหน้า กระตุ้นให้คะแนนเพิ่มเป็นสองเท่า คะแนนปัจจุบัน หนึ่งร้อยหกสิบ นักเรียนซูหมิง และสุดท้ายคุณยังมี อะไรที่อยากจะพูดไหม จริงๆ แล้วฉันทุกครั้ง เป็นคนแรกที่ออกจากห้องสอบ ไม่ได้ทำเพื่อแสดงความคิดสร้างสรรค์ใหม่ จริงๆ แล้วฉันทุกครั้ง เป็นคนแรกที่ออกจากห้องสอบ ไม่ได้ทำเพื่อแสดงความคิดสร้างสรรค์ใหม่ แต่เพียงแค่ฉันเขียนเสร็จแล้ว ส่งข้อสอบอย่างเด็ดขาด แค่เชื่อในตัวเองเท่านั้น ดูเหมือนว่าซูหมิง จริงจังมากเลยนะ สองปีที่แล้วมีนักเรียนที่สอบบรรลุผลสถานศึกษาแถวหน้า พูดว่าคนยากจนจะเป็นนักปราชญ์ได้ยาก คำพูดนี้นะทำให้ฉันรู้สึกเจ็บปวดลึกๆ ฉันจะใช้ผลสอบ ตบหน้าเขาอย่างแรง แม่ ฉันกลับมาแล้ว กลับมาก็ดีแล้ว สอบเข้ามหาวิทยาลัยเสร็จแล้ว ก็อย่าไปคิดถึงมันเลย พักผ่อนให้ดีนะ แม่ซื้อของอร่อยมาให้ ไปกันเถอะ นัดกันนะ นี่ไม่ใช่คนดังในโซเชียลเหรอ คนดังในโซเชียลอะไร ลูกชายคุณประสบความสำเร็จแล้ว ต่อหน้าสถานีโทรทัศน์ พูดว่าในปีนี้สอบเข้ามหาวิทยาลัยง่าย นี่มันตลกจริงๆ ดูสิ ก็ไม่รู้ว่าลูกชายคุณ มาจากไหนถึงมั่นใจขนาดนี้ เชอะจริงๆ ลูกชายฉันสอบได้อย่างไร เกี่ยวอะไรกับคุณ ถ้ามีความสามารถให้ลูกคุณ ไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยด้วยนะ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเป็นแค่คนเรียน ลูกชายฉันทำคะแนนได้ก่อน แม่ คุณไม่ต้องไปเถียงกับคนแบบนี้ รอผลสอบออกมา พวกเขาจะเงียบไปเอง เสี่ยวหมิงพูดได้ดี ไม่ต้องสนใจเธอไปกันเถอะ ฮึ ลูกมังกรต้องเป็นมังกร ลูกนกฟินิกซ์ต้องเป็นนกฟินิกซ์ แล้วลูกที่พวกคุณเกิดมาล่ะ ก็สอบไม่ออกมาได้คะแนนดีอะไร ซูหมิง ถึงเธอจะสอบออกมาแย่จริงๆ ก็ไม่เป็นไร การสอบแอดมิชชั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งในชีวิต สบายใจเถอะแม่ ผลสอบปีนี้จะต้องทำให้แม่ประหลาดใจแน่นอน ระบบเปิดรายการแลกเปลี่ยน คะแนนหนึ่งร้อยล้าน หนึ่งร้อยคะแนน แลกเปลี่ยนคุณสมบัติศิลปะการต่อสู้ แลกเปลี่ยนคุณสมบัติศิลปะการต่อสู้ เธอหมายถึง คุณสมบัติศิลปะการต่อสู้นี้ มีมูลค่าหนึ่งร้อยล้าน ศิลปะการต่อสู้ระดับเต็มที่ สามารถทำให้เจ้าของมีอายุยืนถึงสามร้อยปี ความเศร้าที่สุดในชีวิต ไม่มีอะไรเกิน ชีวิตคน เงินไม่ได้ใช้ แลกเปลี่ยน แม่ ซูหมิง เธอไม่ได้ออกไปข้างนานแค่ไหนแล้ว บางครั้งก็ออกไปเล่นบ้าง อย่าอยู่แต่ในบ้าน หนึ่งบรรทัด รู้แล้ว แม่ ความรู้ระดับเต็มที่ สามารถพึ่งพาระบบในการสอน แต่ศิลปะการต่อสู้ระดับเต็มที่ ต้องฝึกด้วยตัวเอง ในช่วงครึ่งเดือนนี้ ก็เพิ่งจะต้องฝึกถึง ระยะหลังของพลังที่ชัดเจน สิ้นสุด สวัสดีเจียงเสี่ยวหา วันนี้ประกาศผลสอบแอดมิชชั่น เธอไม่มาที่โรงเรียนเหรอ วันนี้ใช่ไหม เธอไม่ให้ความสำคัญกับการสอบแอดมิชชั่นมากเกินไป ใส่ใจแล้วใช่ไหม ได้ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ หลังจากมีความรู้การสอบแอดมิชชั่นระดับเต็มที่ ฉันไม่ได้ตั้งใจเขียนคำตอบผิด ไม่รู้ จะสอบได้คะแนนเต็มกี่คะแนนกันนะ อะไรนะ ยูชิง รอจนกว่าจะตรวจสอบผลคะแนนเสร็จ ฉันจะเลี้ยงข้าวเธอนะ ไม่มีเวลา ซูหมิงทำไมยังไม่มาอีก ทำไมเธอถึงชอบยุ่งเรื่องของเขานัก เขาพูดจาโอ้อวดขนาดนั้น ต่อหน้าประชาชนทั้งประเทศ ตอนนี้เขาต้องซ่อนตัวอยู่ที่บ้านแน่ๆ ไม่กล้าออกมาแล้ว ใครพูดว่าฉันจะซ่อนตัว ซูหมิง นี่ไม่ใช่หลังจากที่เราสอบเข้ามหาวิทยาลัยหรอกเหรอ ที่หายไปอย่างเงียบๆ ซูดาร่าดังเหรอ เธอยังกล้ามาที่โรงเรียนอีกเหรอ หวังชีหมิง เธอหมายความว่าอะไร ยูชิง ทำไมเธอถึงสนับสนุนคนแบบนี้ คนที่พูดโอ้อวด หรือว่าเธอคิดจริงๆเหรอ เขาจะสอบได้คะแนนเต็ม เหมือนแมลงวันเลย น่ารำคาญจริงๆ เธอ เริ่มร้อนใจแล้ว ซูหมิง เธออย่ามาทำเป็น รอให้ผลคะแนนออกมา ทุกคนจะรู้ เธอเป็นแค่ตัวตลก จริงเหรอ ช่องทางการตรวจสอบเปิดแล้ว รีบไปตรวจดู เสร็จสิ้นแล้ว ฉันได้แค่สามร้อยห้าสิบเจ็ด อย่าท้อแท้ ปีนี้ข้อสอบยาก เกณฑ์คะแนนจะลดลงมาก สี่ร้อยหกสิบสอง เกินเกณฑ์ปริญญาตรีไปแล้ว ได้คะแนนเยอะ ทำไมล่ะ ซูหมิง เธอไม่กล้าตรวจใช่ไหม ฉันไม่รีบ ยูชิง เธอเป็นยังไงบ้าง ซูหมิง ขอบคุณที่สอนฉัน ฉันได้คะแนน ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นี่คือความพยายามของเธอเอง แต่ยังขาดอีกนิด เกินหกร้อย น่าเสียดาย เธอควรจะสูงกว่าฉันมากเลยใช่ไหม ควรจะสูงขึ้นอีกนิด อย่าเรียกแต่ซูหมิง เธอกล้าตรวจคะแนนไหม ถ้าเธอไม่ใช่คะแนนเต็ม ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทั่วประเทศ ก็จะด่าคุณแน่นอน จริงๆแล้วเป็นพระราชาไม่รีบแต่ขันทีรีบ หวังชีหมิง เธอทำอะไรอยู่ ศูนย์คะแนน ซูหมิงได้คะแนนศูนย์ไม่ใช่พวกคุณดูซูหมิงเธอส่งกระดาษคำตอบเปล่าสามวิชาจะเป็นไปได้ยังไงซูหมิงคะแนนของเธอก็จริงๆแล้วคือศูนย์คะแนนอะไรกันแน่ซูหมิงไม่ว่าเธอจะแกล้งนานแค่ไหนเมื่อผลสอบออกมาคุณก็จะถูกจับได้ทันทีฉันจะให้คุณได้บ้าต่อไปคืนนี้คุณก็รอรับการโจมตีทางออนไลน์ได้เลย นี่นี่ไม่ใช่คะแนนศูนย์ซูหมิงนี่คือการปิดบังอืมมีเพียงคะแนนทั่วทั้งจังหวัดที่ได้คะแนนถึงห้าสิบอันดับแรกคะแนนถึงจะแสดงการปิดบังนะ นี่ซูหมิงคือห้าสิบอันดับแรกของทั้งจังหวัดซูหมิงยินดีด้วยน่าเสียดายไม่สามารถเห็นได้ฉันสอบได้เต็มในวิชาไหนบ้างสอบได้คะแนนเต็มแล้วใช่ไหมหวังชีหมิงไม่ไม่เป็นไปได้นี่นี่นี่ไม่ไม่เป็นไปไม่ได้ว่ามันคือการปิดบังคุณคุณได้คะแนนศูนย์เขาใหญ่ ผู้ที่สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้อันดับหนึ่งเป็นของโรงเรียนเราคุณอย่าพูดมั่วเลยคุณได้ยินมาจากใครตอนนี้มีการพูดกันไปทั่วผู้อำนวยการโรงเรียนดีใจมากแล้วมีการพูดกันนั่นแน่นอนว่าเป็นการได้ยินมาจากคนอื่นจับลมจับเงาเพื่อนนักเรียนแค่พูดผู้สอบได้อันดับหนึ่งอยู่ที่โรงเรียนเราก็ไม่ได้บอกว่าเป็นฉันคุณกลัวอะไรฉันไม่กลัวเลย ตลกดี ซูหมิงคุณครูยินดีด้วยคุณครูยินดีด้วยฉันเรื่องอะไรทำไมคุณไม่ได้ตรวจสอบคะแนนเหรอคุณครูเราได้ตรวจสอบแล้วแต่คะแนนของซูหมิงถูกปิดบังใช่ใช่ใช่ถ้าอย่างนั้นฉันไม่ได้คะแนนศูนย์จริงๆจะเป็นคะแนนศูนย์ได้อย่างไรคุณครูคุณอย่าเล่นตัวเลยคะแนนของซูหมิงสถานการณ์เป็นอย่างไรอันนี้นะรอให้ผู้อำนวยการมาสักครู่บอกทุกคนเถอะผู้อำนวยการ ซูหมิงเป็นอันดับหนึ่งในการสอบเข้าจริงๆหรือเขาไม่ได้โกหก ในห้องของคุณใครคือซูหมิง สู่นักเรียนคุณคือดาวแห่งการศึกษาในโรงเรียนเราผู้อำนวยการชมเกินไป ฉันขอประกาศซูหมิงด้วยคะแนนที่ยอดเยี่ยมเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าได้รับรางวัลในปีนี้ทั่วประเทศอันดับหนึ่งในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า คะแนนเต็มเจ็ดร้อยห้าไม่รู้ฉันโดนหักคะแนนในวิชาไหนวิชาคณิตศาสตร์ของคุณหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนคะแนนเต็มภาษาอังกฤษหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนคะแนนเต็มวิชาเลือกคะแนนเต็มทั้งหมดภาษาไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคะแนนขาดคะแนนหนึ่งคะแนนคะแนนเต็มที่แท้เป็นวิชาภาษาไทยนี่เองดูเหมือนว่าจะโดนหักคะแนนจากการเขียนเรียงความหนึ่งคะแนนน่าเสียดายไม่มีความสมบูรณ์ ผู้อำนวยการมหาวิทยาลัยว่าชิงเพิ่งติดต่อฉันบอกว่าพร้อมจะจ่ายห้าล้านเพื่อดึงตัวนักเรียนที่สอบบรรลุผลสถานศึกษาแถวหน้ามหาวิทยาลัยว่าชิง นั่นคือมหาวิทยาลัยวาดชิง ในพื้นที่ มหาวิทยาลัยชั้นนำ ยิ่งไปกว่านั้น ยินดี ใช้รถบ้านในพื้นที่หนึ่งคัน ทุกปี ทุนการศึกษาหมื่นบาท ยังมีค่าเล่าเรียนฟรีทั้งหมด เชิญชวนคุณนะ วันนี้มีข่าวดีขนาดนี้ คุณต้องเลี้ยงทุกคนสักมื้อแล้วนะ พูดได้เลย คืนนี้ ฉันเลี้ยงทุกคน ไปที่ร้านอาหารสุวง กินข้าว คะแนนจากระบบนั้น ก็ควรจะแลกแล้ว นี่ไม่ใช่กุ้ยเฟินเหรอ วันนี้ลูกชายคุณสอบบรรลุผลสถานศึกษาแถวหน้า สอบได้ดีใช่ไหม วันนี้ เซียวหมิง ทำไมไม่บอกฉัน ซูหมิงก็ถือว่าเป็นคนดังในหมู่บ้านเราแล้ว ทุกคนสามารถรอคอยผลกันอยู่ จะดูผลอะไรล่ะ นั่นคือทุกคนกำลังดูเรื่องตลกอยู่ ลูกชายเขาพูดจาไม่อาย ทำให้ขายหน้าสามคนแล้ว จางชุนหลาน คนนี้ แม่ เซียวหมิง คุณซูหมิง วันนี้ประกาศผลสอบแอดมิชชั่น สอบได้เป็นยังไงบ้าง ก็โอเคนะ คุณไม่ใช่เก่งในการแสดงเหรอ ยังจะพูดเรื่องสอบแอดมิชชั่นอีก ข้อสอบง่าย จริงๆ น่าอายจริงๆ ท่านนี้ ขอให้คุณหลีกทาง คุณเป็นใครกัน มองฉันทำไม น่ารักจัง คุณคือแม่ของเสี่ยวหมิงใช่ไหม ใช่ ขอถามว่าคุณคือ แม่ ให้ฉันแนะนำหน่อย นี่คืออาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนเรา อาจารย์ใหญ่ หรือว่าซูหมิงที่โรงเรียนทำเรื่องยุ่งเหรอ ไม่ไม่ไม่
哎呀，
ซูหมิงที่บ้านคุณ ที่โรงเรียนพูดเรื่องเหล่านั้น คำพูดที่ไม่อายเลย อาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนเขา มาที่บ้านคุณ เพื่อตัดความสัมพันธ์
哪来的常师傅啊？
คุณช่วยเงียบหน่อยได้ไหม คุณ แม่ของซูหมิง ฉันมาที่นี่เพื่อแสดงความยินดีคุณ เพื่อนซูหมิง ปีนี้ได้อันดับหนึ่งระดับประเทศ นักเรียนที่สอบแอดมิชชั่นได้คะแนนสูงสุด ทำให้โรงเรียนของเรา มีชื่อเสียง สูง นักเรียนที่สอบแอดมิชชั่นได้คะแนนสูงสุด เพื่อนซูหมิง โดยไม่มีสถานการณ์ที่ได้คะแนนเพิ่ม ได้คะแนนเต็มสี่วิชา คะแนนรวม สูงถึง เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า คะแนน ไม่มีใครเคยมีมาก่อน เป็นเพียงหนึ่งเดียวในประเทศ จริงเหรอซูหมิง ฉันไม่ได้ฝันอยู่ใช่ไหม แม่ ฉัน เดิมทีให้ผู้อำนวยการไม่มา เขาต้องมาที่นี่ เมืองตัดสินใจ มอบรางวัลให้ ทุนการศึกษาของซูหมิง ห้าล้าน ต่อไป เราจะจัดงาน พิธีมอบรางวัลอย่างเป็นทางการ ห้าสิบห้า สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียน ห้าล้าน ผู้ที่สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้อันดับหนึ่ง ป้าเจียง ท่านดูสิ ตอนนี้ฉันมีคุณสมบัติหรือเปล่า บอกว่าสอบเข้ามหาวิทยาลัยง่าย ป้ากุ้ยเฟิร์น ขอแสดงความยินดีด้วยนะ มีลูกชายที่ดีขนาดนี้ ต่อไปนี้ ต้องให้ซูหมิง ไปคบหากับลูกของฉันบ่อยๆ ไปมาหาสู่กัน จริงๆ จริงเหรอ นี่นี่นี่ นี่มันจริงเหรอ แม่แม่ อย่าตื่นเต้นขนาดนั้นสิ นี่มันยังไม่ถึงไหนเลย ลูกชายของแม่ จะเก่งขึ้นเรื่อยๆ ดี แม่เชื่อคุณ ขอบคุณผู้บริหาร มาที่นี่เพื่อแจ้งข่าวดีด้วยตัวเอง ยินดีด้วยยินดีด้วย คุณสู่ตรวจสอบพบแล้ว ชีวิตนี้ของฉันรอดพ้นจากความอดอยากเคยแบกปืนเมื่อแก่เฒ่ากลับไม่สามารถพบครอบครัวได้เด็กคนนี้ยังเป็นนักเรียนที่สอบบรรลุผลสถานศึกษาแถวหน้าคะแนนเต็มสี่วิชาความสามารถโดดเด่น ช่วยดูแลเขาให้ดีนะใช่ คืนนี้เชิญเพื่อนๆมาทานข้าวตั้งใจจะแลกเงินหนึ่งร้อยล้านเพื่อใช้จ่ายแต่การแลกนี้ต้องผูกกับบัตรธนาคารระบบของคุณนี่ไม่ฉลาดเลย สวัสดีขอถามว่าทำธุรกรรมอะไรฉันอยากทำบัตรหนึ่งใบที่ดีที่สุดต้องสามารถฝากเงินจำนวนมากได้ฝากเงินเดือนใช่ไหมจำกัดวันละห้าหมื่นพอไหม หนึ่งร้อยล้านได้ไหมเท่าไหร่หนึ่งร้อยล้านสกุลเงินหยวน ไม่ใช่เด็กน้อยคุณดูเหมือนยังเป็นนักเรียนอยู่ใช่ไหมธนาคารไม่ใช่ที่เล่นตลกที่เล่นตลกคุณเห็นฉันเหมือนกำลังเล่นตลกไหม งั้นดีบัตรที่ไม่มีการจำกัดต้องมีเหตุผลในการเปิดบัญชี ฉันจะบอกคุณอย่างเงียบๆเรื่องนี้ยังไม่เปิดเผยทั้งหมดส่วนฉันจริงๆแล้วเป็นของทั่วประเทศนักเรียนที่สอบบรรลุผลสถานศึกษาแถวหน้านี่ทำบัตรก็แค่ฝากเงินทุนการศึกษาเงินทุนการศึกษาแค่เงินทุนการศึกษายังเป็นนักเรียนที่สอบบรรลุผลสถานศึกษาแถวหน้า ยังต้องมีการฝากเงินล่วงหน้าหนึ่งจำนวนถึงจะสามารถทำการเปิดใช้งานได้คุณไปที่นั่นฝากเงินตามสบายแล้วเอาบัตรมาให้ฉันเพื่อทำการเปิดใช้งานให้เสร็จสิ้นฝากตามสบายสักหนึ่งร้อยล้านใช่ไหม ระบบผูกบัตรนี้เจ้าของได้ผูกบัตรธนาคารเรียบร้อยแล้วแลกหนึ่งร้อยล้านใช้คะแนนหนึ่งคะแนนเงินฝากเข้าบัญชีแล้ว ใบเสร็จ หนึ่งร้อยล้านที่คุณพูดนิดหน่อย กรุณารอสักครู่ สวัสดีผู้จัดการเกิดเรื่องแล้วเกิดอะไรขึ้นสถานการณ์เป็นอย่างไรลูกค้าแค่เปิดบัตรใช่ไหมเท่าไหร่หนึ่งร้อยล้านคุณบัตรของคุณเสียระบบธนาคารจะไม่มีปัญหาแบบนี้ คุณกรุณารอสักครู่ฉันแค่ทำบัตรเพื่อฝากเงินต้องยุ่งยากขนาดนี้ไหมขอโทษครับเป็นปัญหาของเราที่นี่คุณไปที่นั่นนั่งรอสักครู่แล้วดื่มน้ำเราจะดำเนินการให้เร็วที่สุดให้คุณตรวจสอบและดำเนินการได้ฉันให้เวลาคุณสามนาทีได้ไหมโอเคครับเชิญทางนี้ ประธานธนาคารที่นี่มีสถานการณ์ของลูกค้าคนหนึ่งมาหาคุณเพื่อตรวจสอบที่นี่ที่นี่ไม่มีสิทธิ์ฉันบอกว่าฝากหนึ่งร้อยล้านก็ฝากหนึ่งร้อยล้านฉันเป็นคนไม่เล่นมุก ประธานธนาคารที่คุณพูดหวังว่าจริง นี่ สวัสดี หัวหน้า มีเรื่องหนึ่ง ฉันอยากรายงานคุณ โอเค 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 คุณสู่ คนใต้บังคับบัญชาทำงานไม่ดี พวกเขาไม่ชัดเจน ระดับของคุณ ไม่เป็นไร แค่ทำบัตรเสร็จก็พอ เกือบคิดว่าจะพลาดแล้ว ทำให้ฉันตกใจ นี่คือการ์ดของฉัน ต่อไปคุณมีที่นี่ ความต้องการใดๆ ฉันจะให้บริการคุณอย่างเต็มที่ โอเค งั้นฉันสามารถไปได้ไหม ขอถามคุณสู่ ตอนเย็น สามารถขอให้คุณไปสู่ฮวงได้ไหม ไปทานข้าวกันไหม สู่ฮวง คืนนี้ ฉันพอดีเชิญเพื่อนที่นั่นไปทานข้าว ไว้ครั้งหน้า ดี ฉันจะไปส่งคุณ ได้เลย จะได้ไม่ต้องนั่งรถแท็กซี่ออนไลน์ ในยุคนี้
这年头有钱人就是不一样，
คนรวยมันแตกต่างจริงๆ แม้แต่ประธานธนาคารยังยิ้มแย้ม
连行长都脸红。
คุณเข้าใจอะไร คนระดับนี้ แม้แต่คุณและฉันก็อยากจะยิ้มแย้ม ก็ยังไม่เพียงพอ
哇，我还是第一次来苏皇，听说这里的自助每人都要三千八。嗯。
ฉันยังมาเป็นครั้งแรกที่สู่ห่วง ได้ยินมาว่าที่นี่มีบุฟเฟ่ คนละ สามพันแปดร้ อย รอซูหมิงมาก่อนนะ
等苏明来啊，
เราจะต้องเปลี่ยนที่แล้ว
咱们就要换地方了。苏皇
แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เขาจะจ่ายได้
可不是他消费得起的。
หวังชีหมิง
王启明，你来干什么？
คุณมาทำอะไร ซูหมิงไม่ได้บอกว่าจะเชิญคุณเป็นซูหมิง
苏明又没说要请你。
是苏明自己说的，要请所有人吃饭，我凭什么不能来啊？
ที่พูดเอง จะเลี้ยงทุกคน ฉันมีเหตุผลอะไรที่จะไม่มา คุณสู่ ที่นี่คือสู่หวง เพื่อนนักเรียนมาถึงกันหมดแล้ว นั่นไม่ใช่คุณหลิวประธานเหรอ
那不是刘行长吗？
คุณหลิวประธาน
刘行长，
พ่อฉันทำธุรกิจ
我爸做生意都得求着他放款，
ทุกคนต้องขอให้เขาปล่อยกู้ คนระดับนี้
这等人物都要巴结苏明，
ต่างก็ต้องประจบประแจงซูหมิง ผู้ที่สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้อันดับหนึ่งของประเทศ
全国都好赚，就是有面儿。
ก็มีชื่อเสียง คุณหลิว ท่านนี้ คือคุณสู่ ใช่ คุณสู่ ขอแนะนำให้คุณรู้จัก ท่านนี้นะ คือเจ้าของสู่หวง เจียงหวนเฉิง เจียงตัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ผิดหวังจริงๆที่เป็นคนหนุ่มสาวที่มีพรสวรรค์ เป็นที่โดดเด่นจริงๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แม้แต่เจ้าของสู่หวง
连苏皇的老板也请出来迎接。
ยังต้องออกมาต้อนรับด้วยตัวเอง มื้อนี้ในคืนนี้ ถือว่าฉันเลี้ยงทุกคน ทุกคนสามารถดื่มอย่างเต็มที่ ไม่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  ต้องจ่ายเท่าไหร่ก็จ่ายไป ต้องจ่ายเท่าไหร่ก็จ่ายไป ฉันจ่าย เอาล่ะ ทุกอย่างตามที่คุณสู่พูดมา เชิญ สวัสดีครับพี่หู ช่วยจัดการคนหน่อย คุณนี่ใช้จ่ายมากเกินไปแล้วนะ ไม่ต้องกังวล ถ้าสักครู่ไม่พอ ฉันจะขอพ่ออีกหน่อย ค่าใช้จ่ายนี่มันยังไม่ถึงไหนเลย มา เพื่อนนักเรียน ชนแก้วเพื่อวัยรุ่น ชนแก้ว ใครคือซูหมิง พวกคุณจะทำอะไร เด็กสาวน่ารักดี คืนนี้จะไปกับพี่ชายไหม คุณหาฉันทำไม คุณหาฉันทำไม เจ้าของระบบได้เปิดภารกิจชั่วคราว ลงโทษคนชั่วและส่งเสริมคนดี ทำภารกิจให้เสร็จ รางวัลเป็นวิชาศิลปะการต่อสู้แบบลับ พอดี ฉันอยู่ในช่วงปลายของพลังที่ชัดเจน ยังไม่เคยมีประสบการณ์จริง อยากนอน ก็มีคนยื่นหมอนมา ซูหมิง ไม่เอา ไม่เป็นไรห้าที เชื่อที ต่อหน้าฉัน แสดงความรักกับสาวใช่ไหม ฉันไม่สนใจคุณ มาจากไหนกันพวกอันธพาล วันนี้ต้องคุกเข่าขอโทษ ฉันสามารถถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฉันจะคุกเข่าขอโทษคุณ คุณผู้ชายที่พึ่งพาผู้หญิง เรียนหนังสือจนโง่แล้วหรือ พูดมากทำไม ลงมือเถอะ คุณพูดว่าอะไร ฉันไม่ได้ยิน ฟังไม่เข้าใจภาษาคน ก็ไปเป็นสัตว์เถอะ ยังทำอะไรอยู่ จัดการเขาให้ฉัน ใครกล้าก้าวเข้ามาหนึ่งก้าว ลงสนามเหมือนเขา กลุ่มผู้ชายนี้ ฉันจ่ายเงินไปแล้วนะ มาเถอะ ขึ้น คุณสู่ คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม เจียง ร้านเหล้าของคุณ ใครก็เข้ามาได้ ขอโทษจริงๆ การรักษาความปลอดภัยของเรา ความประมาทชั่วขณะ นี่ไม่ได้กันคนไว้ ยูชิง ไม่ได้ทำให้คุณตกใจใช่ไหม ไม่เป็นไร หวังชีหมิง คนเหล่านี้คุณเรียกมาหรือเปล่า หวังชีหมิง คนเหล่านี้คุณเรียกมาหรือเปล่า ฉัน คุณมีสิทธิ์อะไรพูดคนเหล่านี้ เป็นฉันที่เรียกมา ซูหมิง คุณนี่ช่างระแวงจริงๆ หวังชีหมิง คุณอยากเล่นกับฉันเหรอ ฉันไม่รังเกียจที่จะจนจบ ตราบใดที่คุณรับผลที่ตามมาได้ เข้าใจ เข้าใจ พาไปข้างล่าง ไป อย่า คุณสู่ คุณดู จะให้คุณเปลี่ยนจานอาหารให้ไหม ช่างเถอะ วันนี้ไม่รบกวนแล้ว วันหลัง วันหลังจะจัดเลี้ยงแน่นอน ขออภัยคุณ คุณจัดการให้เรียบร้อยก่อน เรื่องการรักษาความปลอดภัยของคุณค่อยว่ากัน ยินดีด้วยเจ้าของ ทำภารกิจชั่วคราวเสร็จแล้ว รางวัลวิชาพลังลับ เพื่อนนักเรียน ห่างจากเรา ไกลขนาดนี้ทำไม คุณไม่สังเกตเหรอ ทุกคนมองสายตาของฉัน เปลี่ยนไปหมดแล้วเหรอ ก็เพราะคุณเก่งมาก นี่อาจจะเป็นความเหงาของผู้แข็งแกร่ง คุณจะไม่เหงา เพราะฉันจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ วันนี้ขอบคุณที่ส่งฉันกลับบ้าน ไม่เป็นไร คุณอยากขึ้นไปนั่งไหม
啊，
นี่
这
ตอนนี้ที่บ้านฉันไม่มีใคร ไว้ครั้งหน้าเถอะ
下次。
โอเค บายบาย โอ้โห อันตรายจัง เกือบจะใจเต้น คุณนี่ช่างเลวร้าย บางครั้งก็ให้ความสนใจบ้าง นี่คือสิ่งที่คุณพูดนะ ไม่ แม่ เด็กดี อยู่บ้านไม่ออกไปไหนเป็นเดือน ไม่ออกจากบ้าน หรือไม่ก็ไม่กลับบ้านตอนกลางคืน นี่ไม่ใช่ ทุกคนสอบเสร็จแล้ว มาฉลองกันหน่อยไหม ดูจากที่คุณเป็นผู้ที่สอบได้อันดับหนึ่งของประเทศ ยกโทษให้คุณในครั้งนี้ ขอบคุณคุณแม่
母亲大人。
ตอนนี้นะ ผลสอบก็รู้แล้ว มาศึกษาศึกษากัน เรื่องความตั้งใจใช่ไหม ความตั้งใจ โรงเรียนทั่วประเทศนี้ ยังไม่ให้ฉันเลือกเลย ดีกว่าไหม มาศึกษาวิธีการก่อน นี่คือความรู้สึกของพลังลับเหรอ สบายดี แม่ซูหมิง ลุงของเธอมาแล้ว ลุง
舅舅。
น้องชายลูกพี่ลูกน้องของเธอ เพิ่งสอบได้สองร้อยกว่าคะแนน เธออย่าทำให้เขารู้สึกเครียดนัก ได้ ไปกันเถอะ เพชรเขียวอันนี้ยังคงสะดุดตามากเลย มาเถอะ พี่ชาย พี่สะใภ้ ดื่มชา ลุง ป้าลุง น้องชาย